กราบสวัสดีวันหวยออกทุกๆคนนะฮะสำหรับวันนี้นะครับงานใหญ่นะครับกับผมแล้วก็มิกกี้เสกรถสวยนะครับ กับรถข้างหลังนะฮะดูเผินๆก็เป็นรถธรรมดาทั่วไปวันนี้เป็นรถ Nissan Cefiro A33 นะครับก็อายุของเขาอยู่ที่ประมาณ 25 ปี 25 ขวบก็ตั้งแต่ปี 1994 25 26 อ่ะ 25 26 ขวบอ่ะ ปีนี้ปี 2021 แล้วนะครับกับรถที่ เข้ามาวันนี้ทำไมผมถึงบอกว่างานใหญ่นะครับทำไมผมบอกว่าถ้าทำวันนี้เสร็จแล้วเนี่ยสามารถเปิด car care ได้เลย แน่นอนฮะงานที่เราเจอวันนี้นะครับนอกเหนือจากการล้างรถเคลือบสีปกตินะครับ นี่คือล้างแล้วจะบอกว่าอันเนี้ยผมคือล้างไปแล้วรอบหนึ่งนะครับล้างไปเสร็จแล้วเนี่ย มันได้แค่นี้นะครับเพราะในส่วนของงานล้างเนี่ยมันเสร็จมันสิ้นสุดแค่ระดับหนึ่งนะครับแต่สิ่งที่เราพบได้เจอครับสำหรับคันนี้นะครับหนึ่งเลย ละอองผงเบรกละอองผงเหล็กทั้งคันเลยเราเข้าไปดูกันใกล้ๆนะครับซึ่งเดี๋ยวผมขอกลับกล้องไปให้ดูข้างหลังนะ จะบอกว่าวันนี้งานใหญ่งานใหญ่เพราะอะไรนะครับ นี่ครับ เนี่ยมันเป็นละอองผงเบรกเราเช็ดนะเอามือเช็ดอย่างเงี้ย ไม่ออกนะครับ มันไม่เปื้อนขึ้นมาด้วยนะแต่เวลาลูบไปเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับละอองสีบางคนคงคิดว่าเป็นละอองสี เตรียมน้ำยาเลยตอนนี้น้ำยามันจะมีในส่วนของการลอกผงเบรกก่อน แล้วก็เราต้องลูบดินน้ำมันอีกนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวรถเนี่ย นอกจากตัวรถแล้วจะมีตัวกระจกอีกนะครับก็จะเป็นคราบกระจก คราบน้ำที่กระจกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารนะครับคันนี้ก็อายุของมันก็เยอะอยู่แต่สภาพโดยรวมเนี่ยมันก็จะมีการเปื้อนเล็กๆน้อยๆเห็นไหม ก็ฟอกทั้งคันเหมือนกันตัวห้องเครื่องเนี่ยอยากจะล้างให้เยอะกว่านี้ด้วยแต่ว่ารถมันเก่านะครับเราจะทำได้ระดับหนึ่งในส่วนของไฟหน้านะครับไฟหน้า เห็นน้องมองงี้เดี๋ยวเราจะทำให้มันสะอาดให้ดูตรงนี้พวกขี้นกนะครับแล้วก็พวกยางไม้นะครับหยดเสร็จแล้วเนี่ยถึงเวลา ไม่ต่างจากขี้นกเลยนะฮะ มันต้องกัดผิวนะครับแต่ว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะ ดึงความเงาออกมาได้ขนาดไหนแต่ผมบอกเลยว่าวันนี้นอกจากตรงนี้แล้วยังมีตรงส่วนของโคโคเมียมอีกนะครับเดี๋ยวเราวันนี้จะทำงานกันอันดับแรกคือ ลอก ละอองผงเหล็กก่อนโดยใช้นะครับน้ำยานะครับไอรอนรีมูเวอร์ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามนะฮะอันนี้จะเป็นตัว cleaner ล้อ ขันแน่นๆยังแน่นแล้วเหรอ แน่นเหรอมือเปื้อนเลย โอเค เดี๋ยวล้างมือแป๊บนึง อ่ะฮะโอเคตอนนี้เดี๋ยวเราจะพ่นเข้าไปที่ตัวรถครับ สักครู่หนึ่งฮะ จะบอกว่าน้ำยาพวกนี้ จะมีความ เป็นกลิ่นค่อนข้างสูงนะครับอันดับแรกปกติตัวนี้ฉีดเข้าไปตัวรถนะครับ ข้อเสียของสีดำเนี่ยมันจะมองไม่ค่อยเห็นอะไรนะฮะ อันดับแรกตอนนี้เรามองไม่เห็นหรอกนะครับเพราะว่าหนึ่งเรามือลูบเข้าไปแล้วเนี่ย มันไม่เห็นผลแต่เราไปลองพ่นที่ล้อ พ่นที่ตัวล้อพ่นที่ข้างล่างนะฮะลองพ่นที่ข้างล่างสักพักหนึ่งมันจะออกเป็นสีม่วงๆนะครับ ผงเบรกนะสักพักนะเนี่ยดูดิดูดินะพอนี่นะมันจะออกเป็นสีม่วงๆครับ ตรงนี้ก็เช่นกันนะฮะเนี่ยเราต้องพ่นอย่างเงี้ยไปทั้งคันนะครับ แต่น้ำยาลอกผงเบรกไม่ถูกด้วยนะขวดหนึ่ง600-700-800นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่ารถคันนั้นสภาพขนาดไหนแต่จะบอกว่าคันนี้ ต้องลูบทั้งคันต้องพ่นทั้งคัน รวมไปถึงข้างบนด้วยเพราะว่าเท่าที่ทราบมาจอดมานานกว่า2ปีนะครับ คันนี้นี่คือจะบอกว่าไม่ธรรมดาหลังจากที่เราลอกละอองตรงนี้ออกเสร็จเราก็จะต้องใช้วิธีการลูบดินน้ำมันนอกจากผงพวกนี้แล้วผมเชื่อว่าน่าจะมีละอองสีด้วยนี่พาเข้ามาดูใกล้ๆเห็นไหม ดูดีๆมันจะเห็นเป็นสีม่วงๆหน่อยเห็นไหมเนี่ยแสดงว่าคันนี้มีผง ละออง เหล็กอยู่ที่ตัวรถแน่นอนอย่างแน่นอนโอ้เยอะด้วยเห็นนะ เห็นป่ะเห็นไหมครับมันจะเป็นแบบสีม่วงๆเต็มหมดเลยคันนี้รถสีดำนะ คันนี้รถสีดำนะครับเลยมองไม่เห็นถ้าเป็นรถสีขาวนะ รถคันนี้มันจะม่วงทั้งคันเลยบอกเลยมันจะม่วงทั้งคันเลยเพราะว่าตัวละอองผงเบรกเนี่ยเวลาทำปฏิกิริยากับน้ำยาตัวไอรอนรีมูเวอร์แล้วเนี่ยมันจะออกม่วงๆอย่างนี้เนี่ยทั้งคันเลยเห็นปะ เนี่ยเห็นนะเมื่อกี้น้ำยาสีขาวนะครับ โดนละอองผงเบรกมันจะเป็นสีม่วงอย่างเงี้ยทั้งคันเห็นนะครับเห็นไหม เนี่ยสำหรับรถสีดำนะเรายังเห็นเป็นสีม่วงแล้วถ้าคันนี้เป็นรถสีขาวนะ ทั้งคันครับบอกเลย เท่ากับวันนี้ ที่บอกว่างานใหญ่ ไม่ใช่รถที่ราคาแพงนะครับแต่เป็นรถที่ต้องทำ ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานที่สุดนะครับที่รถทั่วไปไม่ได้เจอนะครับ หลายๆคนก็จะเห็นว่าล้างรถทำไมไม่สะอาดทำอะไรมันมีปัจจัยมากกว่าที่เราเห็นปกติเนี่ยหลายๆคันที่ทำนะครับก็แค่ล้างดูดฝุ่นเคลือบสีก็เงาแล้วนั่นคือรถใหม่คือรถที่ดูแลดีๆนะครับแต่รถคันไหนที่มีการจอดไว้นานๆนะครับก็อย่างที่บอกนะครับ มันมีมากกว่าสิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เราไม่เห็นก็คือเรื่องของละอองผงเบรกละอองไอรอนพวกนี้ มันไปอยู่บนรถแล้วเวลาเราลูบเข้าไปทำไมมันสากมือนะครับอันนี้แหละคือเหตุผลนะครับตรงนี้หน่อยเพิ่มตรงนี้หน่อยนึง เพิ่มตรงนี้หน่อยเพิ่มตรงนี้หน่อยตรงนี้โดนน้อยไปนิดนึง เนี่ยสังเกตไหมเนี่ยแป๊บเดียวม่วงมานี่ไม่ใช่ล้อนะครับอันนี้คือสีรถนะแล้วมันจะออกเป็นสีม่วงๆเห็นไหมที่มันม่วงเนี่ยเพราะว่ามันทำปฏิกิริยากับตัว ผงโลหะ นะครับน้ำยาขวดหนึ่งเนี่ยผมว่าใช้ทั้งหมดขวดหนึ่งก็มี700-800อ่ะ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกนะครับว่า วันนี้งานหนักแน่นอนงานใหญ่ด้วยเพราะว่าหลังจากที่เราทำตรงนี้เสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราต้องลูบดินน้ำมันต่อเนาะต่อก่อนนะเพราะว่า ผงเบรกสู่ผงเบรกนะครับผงไอรอนสู่ผงไอรอนนะไม่เกี่ยวกันกับการลูบดินน้ำมันนะเพราะดันดินน้ำมันเนี่ยคือพวกละอองสี คือสิ่งที่เอาออกได้แต่ว่าตรงนี้มันเอาออกไม่ได้มันต้องใช้ตรงนี้ละลายออกมาก่อน หลังจากลูบดินน้ำมันเสร็จเราก็ต้องขัดสีต่อก่อนนะครับ ก็คนละงานกันส่วนคราบน้ำที่กระจกก็คนละงานกันกับตรงนี้ไม่คนละอันกันหมดเลยนะครับเวลา โอเค จะบอกว่าเหม็นมาก คือ ไอ้น้ำยาเหล่านี้นะครับเวลาทำปฏิกิริยาหรือว่ามันออกมาจากขวดเนี่ยกลิ่นนี่อึบมากๆนะครับบอกไว้เลยว่า ไม่ธรรมดานะที่ใส่แมสนี่ไม่ใช่ว่าไวรัสหรือว่าแบคทีเรียนะครับกลิ่น ใส่ก็กันไม่ได้ ฉีดตรงนี้กลิ่นอยู่หน้าร้านเลยนะบอกไว้ก่อนนะฮะ นี่ครับ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาวันนี้งานคันนี้คือโหดจริงจังให้ใช้แค่ขวดเดียวนะ อันนั้นไปเก็บได้เลย หมดป่ะจาน ใช้ได้ป่ะพอป่ะ พอนะ ขวดนึงอ่ะเต็มๆต้องมีแน่นอนละอองผงเบรกนะครับบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดานะครับ โอเคสำหรับคลิปเนี้ยคลิปเดียวนะครับได้แค่นี้แน่ๆเพราะว่ากระบวนการทำขั้นตอนเนี้ยอย่างน้อยต้องมี2 ชั่วโมง2 ชั่วโมง และมีการลูบดินน้ำมันต่ออีกนะครับยังไม่จบแค่นี้นะ อันนี้คือการล้างแบบ detailing จริงๆสำหรับรถที่ จอดนานๆจอดที่ไหนอันนี้เราไม่รู้แต่ถ้ายิ่งรู้ยิ่งดีว่าที่มาของการจอดก็มีความสำคัญถ้าเรารู้แล้วนะฮะ โอเคต่อเมื่อกี้มันหลุดนะครับถ้าเรารู้แล้วนะครับว่าตรงนั้นน่ะมันมี ผงเบรกอยู่และยังคงจอดอยู่ก็ไม่หายนะครับเราต้องเปลี่ยนที่จอดหรือว่าทำยังไงก็ได้ให้ตรงนั้นน่ะไม่มีผงเบรกคุยเจรจาซะนะครับมันเป็นข้อมูลพื้นฐานที่เราต้องรู้ถ้าตรงนั้นจอดแล้วอันตรายกับสีก็อย่าจอดนะครับไม่ใช่ว่าทำไปแล้วและยังจอดที่เดิมยังไงก็เป็นนะครับเพราะว่าเราแก้ปัญหาที่ปลายเหตุไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะครับก็อันนี้เป็นการแก้ไขนะครับที่ผมบอกนะครับโอเคเราพาไปดูกันอีกครั้งหนึ่งนะ ว่าตอนนี้ปฏิกิริยาของน้ำยาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ผมไม่อยากอยู่ใกล้มันเหม็น นะนี่สังเกตนะมันม่วงๆเลยเห็นไหมถ้ามองดูดีๆเนี่ย มันม่วงๆเลยนะแล้วเมื่อกี้ทางทีมอ่ะ ฉีดไปที่กระจกนะบอกว่าเชื่อว่าที่กระจกก็น่าจะมีเพราะว่าเวลามันตกมันไม่จกมันไม่เลือกนะมันไม่เลือกว่าตรงนี้สีลงที่สีนะครับตรงกระจกเราไม่เลือกนะไม่ใช่นะนี่นะ ทั้งหมดเลยครับไอ้พวกละอองพวกเนี้ยเวลาโดนนี่ตรงนี้หน่อยนึงจานตรงนี้ไม่โดน เฮ้ยอย่าเพิ่งผ่านไปไวดิตรงนี้โอเค จะบอกว่าถ้ารถคันนี้เป็นสีขาวนะครับตอนนี้ม่วงทั้งคันนะครับแล้วกลิ่นนี่ไม่ธรรมดาเลยนะบอกไว้ก่อนนะครับ เนี่ยมันจะม่วงๆหมดเลยครับเห็นไหม กลิ่นมันกำมะถันนะ อึบมาก ครับ โอเค เดี๋ยวยังไงผมขอทำงานต่อก่อนวันนี้ จะได้เข้าห้องขัดไหมเนี่ยนะครับบอกเลยว่าสุดยอด โอเควันนี้มิกกี้เสกรถสวยนะครับคันนี้จะออกมาได้ขั้นไหนเดี๋ยวเราพาไปดูกันตอนจบรับรองว่าเจ้าของ ตกใจแน่นอนนะ แตกต่างจากเดิมแน่ๆนะครับมาถึงที่นี่แล้วนะฮะเอายังไงออกไปต้องดีกว่าเดิมแน่นอนวันนี้มิกกี้เสกรถสวยลาไปก่อนสวัสดีครับ